The Hero คนต้นแบบ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
ผู้พันธนงอยู่ไหนครับ อยู่นี่ สุขสันต์วันเกิดครับผู้พันธนง ที่ไหนผมก็ส่งได้ครับ ยิงตัวไปสุขสันต์วันเกิด
มิสลิลลี่ ส่งดอกไม้ทุกวันทั่วไทย
สวัสดีครับเกิดกิตติ เชี่ยววงศ์กูลครับหรือว่ารู้จักกันในนามวอกเป็นต่อครับ เขียนบทลูกพี่ลูกน้องนะครับแล้วก็เขียนบทเป็นข่าว กำกับละครซิทคอมบ้านนี้มีรักนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรรายการโชว์มีเฮครับ เป็นคนจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านมีพี่สาวน้องสาวนะครับจะค่อนข้างเรียบร้อยเพราะว่าอยู่กับพี่สาวแล้วก็น้องสาวด้วยบางทีแบบแม่ยังกลัวเลยกลัวว่าเราจะแบบเป็นตุ๊ดเป็นอะไร <laughs> อะไรเงี้ยต้องแบบเอากระสอบทรายมาให้เล่นมาอะไรเงี้ยครับ พอช่วง ชีวิตช่วง มัธยมนี่คือเป็นเด็กที่ ไม่เกเรครับไม่เกเรไม่อะไรเงี้ยแต่ไม่เรียน <laughs> คือเป็นเด็กทำกิจกรรมแต่ว่าไม่เรียนหนังสือ คือไม่รู้สึกว่าแบบอยากจะเรียนเพราะไม่รู้สึกว่ามันจะเอาไปใช้อะไรอะไรเงี้ยก็แบบก็เลยไม่เรียนหนังสือก็เกรดเฉลี่ยก็ล่อแร่ล่อแร่อะไรเงี้ย ช่วงม.4 เนี่ยมันจะมีรายการวิทยุที่แบบ เด็กๆในจังหวัดทุกคนก็จะแบบว่าฟังกันแล้วเขาก็จะแบบขอเพลงให้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเราก็สนุกด้วยก็เริ่มมีเขียนจดหมายไปหาพี่เขาคุยกับพี่เขาแบบว่าไปดูพี่เขาจัดรายการเงี้ยดูไปดูมาแบบ พี่เขาบอกว่าเนี่ยช่วยคิดเกมนู่นนั่นนี่หน่อยอะไรเงี้ยก็คิดไปคิดมาก็เลยกลายเป็น ครีเอทีฟไปโดยปริยายครับเริ่มแบบพี่เอามีช่วงเรามีช่วงนี้ไหมเอาทำช่วงนี้นะอย่างงี้งี้อะไรเงี้ยช่วงแต่ก่อนมีเริ่มมีบ้านผีมีเล่าเรื่องผีครับ ในรายการก็มีเล่าด้วย แล้วก็แบบพาไปนี่พาไปดูไปทัวร์อะไรเงี้ยบ้านผีก็เราก็ทำหน้าที่เป็นครีเอทีฟตรงนั้นเลือกเพลงด้วยเป็นแบบ คิดรายการด้วยอะไรเงี้ยครับ ทำไปโดยที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรเงี้ย จนแบบทำจนแม่แบบว่าแม่ว่าแบบทำช่วยทำจริงจังกับการเรียนให้มันได้อย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบ ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะจริงจังกับการเรียนยังไงเพราะว่าตอนนั้นเราแบบไม่ได้ชอบการเรียนเท่าไหร่ คือโดนกล่อมเกลามาจากที่บ้านว่าเราควรจะต้องเรียนนิติศาสตร์ควรจะต้องเป็นทนายความควรจะต้องเป็นอะไรเงี้ยอัยการผู้พิพากษาอะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามจะ พ่อแม่ก็จะพยายามผลักดันว่าลูกน่าจะเรียนด้านนี้นะอะไรเงี้ยพอไปเอ็นก็เอ็นหูลงธรรมศาสตร์ลงจุฬาลงอะไรเงี้ยปรากฏไม่ติดนะฮะเพราะว่า สมองเรามันไม่ได้ไปด้านนั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ก็เลยสุดท้ายแม่ก็เหมือนแบบว่ายอมจำนนน่ะคือเห็นลูกเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วก็แบบคงอยากจะพูดกับเรามานานแล้วอะไรเงี้ยแม่เขาก็บอกว่าเรียนนิเทศมกรุงเทพไหม อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบตกใจคือไม่คิดว่าที่บ้านจะให้เรียนนิเทศเพราะว่า ในยุคของผมคือตอนนั้นคือถ้าใครเรียนนิเทศมันเหมือนว่าเฮ้ยอยากเป็นดาราเหรออยากดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เขินแล้วก็อายเขาแต่แบบสิ่งที่เราอยากเรียนเราไม่ได้เรียนเพราะว่าเราอยากเป็นดาราหรือเราอยากทำงานด้านนี้อะไรเงี้ยพอแม่บอกให้เรียนก็ดีใจมากตัดสินใจแบบเรียนเลยโดยไม่คิดเลย แล้วก็เริ่มต้นอ่านหนังสือครั้งแรกในชีวิตก็เพราะการจะสอบเข้ามกรุงเทพเพราะว่าอยากเรียนอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เริ่มต้นได้รู้ว่าแบบ ไอสิ่งที่เราไม่เรียนมามันโง่ขนาดไหน <laughs> เราต้องมาเริ่มรื้อฟื้นใหม่กับเหมือนกับคนอื่นเขามากกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยฮะจนสุดท้ายก็ได้มาเรียนนิเทศศาสตร์ครับคือชีวิตมหาวิทยาลัยเป็นชีวิตที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมสนุกที่สุดแล้วอะสนุกมากกว่าม.ปลายส่วนใหญ่คนจะชอบว่าม.ปลายสนุกอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมม.ปลายผมไม่สนุกเพราะผมไม่รู้ผมจะเรียนวิชาการพวกนั้นไม่ใช้อะไรอะแต่ว่า พอมาเรียนมหาวิทยาลัยมันแบบมันอิสระกับเรามากหนึ่ง ไม่ต้องมาบังคับเราตัดผม <laughs> ไม่ต้องมาบังคับเราแต่งตัวแล้วก็ แต่งตัวมันก็แต่งตัวดูดีอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบขาสั้นเชิ้ตแล้วก็เลือกวิชาเรียนได้เองเราจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เราจะเรียนตอนกี่โมงก็ได้เราเป็นคนตื่นสายเราจะมาเรียนสายๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ โหตอนนั้นสนุกกับการเรียนมาก จากเด็กที่เคยแบบเกรดเฉลี่ยแบบตอนม.ปลายนี่ 1.5 1.3 อะไรเงี้ยพอมาอยู่มหาวิทยาลัยก็ เกรดเฉลี่ยเทอมแรกคือ 3.3 คือ ก็เรียนเลยอะเรียนแบบตั้งใจเรียนแบบว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเลยที่เขาให้ทำ เราก็จะเริ่มไปเข้าเรียน เราก็จะเริ่มแบบ อ่านหนังสือเริ่มอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่อ่านหนังสือโดยที่แบบ ไม่ต้องมีใครสั่งอะแล้วก็อ่านก่อนเพราะแบบอยากรู้อะ เห็นแบบ หัวเรื่องเห็นเนื้อความหัวบทอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยอยากรู้อะอ่านเอง อะไรเงี้ยครับ มีโปสเตอร์มาแปะ เป็นของบริษัท Exact นะครับว่าแบบใครสนใจอยากจะเล่นละครเวทีเรื่องนี้แล้วก็ละครเวทีคืออะไรก็ยังไม่รู้แต่ว่าเพื่อน20 กว่าคนน่ะเขาเฮโลไปสมัครเขาก็แบบลากเราไปด้วยเฮ้ยไปสมัครกันอะไรเงี้ยละครเวทีแล้วก็โอเค เขาก็เอาบทมาให้เลือกแล้วก็เอาเพลงมาให้ลองร้องเขาก็จะมีเพลงต้องร้องเพลงก็มีบทละครแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรด้วยแล้วก็เอามาอ่านอ๋อเราต้องเป็นอย่างนี้เหรอต้องร้องอย่างนี้เหรอ แล้วก็ไปเล่นเลยฮะ แล้วก็ปรากฏว่าจาก เพื่อน20คนคือเราเข้าไปคนเดียว เหลือก็ไปคนเดียวที่เหลือก็ไม่ได้เข้าแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าพอเข้าไปเรื่อยๆจนได้เล่นเนี่ยเขาบอกว่า ทั้งหมดมันคัดมาจาก 2,500 คนเพื่อเอา50คนนะ เราก็อุ้ย ดีใจจังเลยก็กลายเป็นมีบทบาทหน้าที่เพิ่มเติมนอกจากการเรียน เป็นนักศึกษาคือต้องไปเล่นละครเวทีด้วยโทรหาแม่แม่ก็ฮะไปเล่นอะไรละครเวทีแล้วยังไงแล้วมันได้ตังค์เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาก็ได้ตังค์นะอะไรเงี้ยเป็นการทำงานครั้งแรกในชีวิต แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนด้วยตอนกลางวันแล้วก็ไปเรียนตกกลางคืนแล้วก็มาซ้อมละครเวทีอะไรเงี้ยซึ่ง ทำอย่างนั้นอยู่ปีหนึ่งคือ ไปซ้อมคือช่วงนั้นก็แบบคือเป็นเรื่องเริ่มต้นละครเวทีของบริษัทด้วยแล้วก็พี่บอยก็แบบเราจะทำยังไงก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันไปเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับพี่บอยด้วยเป็นนักแสดงที่เรียนรู้ไปด้วยคือ มาถึงเราก็ต้องซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นคือช่วงนั้น ร่างกาย confirm มากฮะ firm จริงๆเพราะว่า พอเราตื่นมาตอนเช้าไปทำงานปั๊บกลางคืนเนี่ยเราต้องแบบออกกำลังกาย burn ต้องร้องเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันอ่ะอยู่ประจำสม่ำเสมอจนกระทั่งถึงแบบ พอเล่นละครเวทีเสร็จคือวันต่อมาเราไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วอ่ะคือไม่ต้องไปออกกำลังรู้สึกเหมือนชีวิตมันแบบ มันขาดหายอะไรไปบางอย่างเนี่ยแล้วก็แบบซึมเศร้า เพื่อนเนี่ยเฮ้ยเป็นไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่า คือมันหวิววิวเพราะว่า เราเรียนเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำต่อแล้วมันไม่ต้องไปวอลไม่ต้องอะไรแต่ก่อนแบบรัชชีวิตแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาตลอดอย่างเงี้ยพอไม่มีอะไรทำแล้วกลายเป็นหงอย เข้าปี3ต้องเข้าภาควิชา คือจากเด็กนิเทศที่เรียนทั่วไปเนี่ย ก็คือเรียนรวมกันหมดแต่ว่าพอมาขึ้นปี3เนี่ยเขาต้องเลือกแล้วว่าจะเรียนภาควิชาอะไร ซึ่งมันก็มีอยู่ประมาณ5ภาควิชานะครับแล้วก็ แต่พอหลังจากเล่นละครเวทีครั้งนั้นเรารู้สึกแล้วว่า อยากเรียนศิลปะการแสดงอยากเรียนด้านละครเวทีเลยอย่างเงี้ยซึ่งเป็น performing art ก็คือเรียนโดยตรงเลยจะเรียนหมดเลยเรียนทั้งกำกับเรียนทั้งเขียนบทเรียนทั้งทำฉากเรียนทั้งเป็นนักแสดงอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเข้าเรียน พอเรียนปั๊บก็ภาควิชาจับเซ็นสัญญาเลยฮะ <laughs> ห้ามรับงานนอกเงี้ยห้ามรับงานอื่นเลย2 ปีก็คือกว่าจะจนกว่าจะจบอ่ะก็คือต้องทำงานให้ภาควิชาเท่านั้นอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็แบบเครียดเพราะว่า จากที่เคยแบบทำงาน แล้วก็หาเงินค่าเทอมได้เองด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่แต่ว่า ต้องมาเรียนอยู่ในภาควิชา2 ปีอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่มาคิดถึงแบบ ในส่วนตัวเองรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเรียนไปสิ่งที่เราได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยประกอบอาชีพเนี้ยได้ยั่งยืนขึ้นอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจเรียน2 ปีมันไม่มีงานด้านวงการบันเทิงเลย ได้เปรียบด้วยส่วนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่น่าแบบหมั่นไส้ของคนอื่นอะไรเงี้ยคือเด็กที่ผ่านการทำงานมาแล้วกับคนที่ยังไม่ผ่านการทำงานมันจะคุยกันคนละเรื่อง มันจะคุยอีกแบบหนึ่งคือคนที่ทำงานมาแล้วก็จะ Go to the point คือไปถึงจุดที่จะคุยกันเลยอะไรเงี้ยในขณะที่คนเด็กเพื่อนๆในวัยเดียวกันกับเราเขาก็จะบางทีก็จะแบบควรจะไปไหนยังไงกว่าจะเถียงถกเถียงกันได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะแบบฟันโชะฟันโชะเวลาเราแบบทำงานเราก็จะแบบเอานี่เอางี้เอางี้ไปเลยเอางี้ไปเลยเพื่อนก็จะเริ่มแบบอะไรวะทำไมแบบเผด็จการอะไรเงี้ยก็มีเป็นธรรมดา นั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบลงมือเขียนเขียนเขียนทุกวี่ทุกวันเขียนตะบี้ตะบันเขียนจนแบบ ไม่เคยคิดว่าชีวิตคนเขียนบทมันจะลำบากขนาดนี้ <laughs> คือเคยคิดว่าคนเขียนบทจะต้องแบบ ชีวิตแบบชิลๆเก๋ๆนั่งร้านกาแฟดูหล่อๆอะไรเงี้ยปรากฏว่า ไม่ใช่อย่างนั้นเลย <laughs> คือนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ทุกคนก็ลงมือพิมพ์งานของตัวเอง จนถึงเกือบเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเพื่อจะพิมพ์งานต่ออะไรเงี้ย
The Hero คนต้นแบบ